เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานเปิดเพจเฮวัน
เออก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเฮวันนี่เป็นครั้งแรกเนาะที่เฮวันได้เข้ามาไทยเลย แล้วก็เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็รวมถึงได้ unbox ตัวกล่องจิวโจดีซีก็เป็นคอลเลคชันใหม่ของเขาด้วย ก็เพราะส่วนตัวผมชอบแบบ เออเป็นภาษาจีนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตอนเด็กๆก็แบบไปอยู่จีนมานาน ก็เลยชอบชอบวัฒนธรรมจีนอยู่แล้วครับ
อ่าพอเข้าไปแล้วความน่ารักของน้องๆเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยความน่ารักเหรอคือจริงๆผมยังไม่ได้แบบเดินดูทั่วนะครับ แต่ว่าแค่ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าหรือว่าแบบน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือผมเคยเห็นมาอยู่แล้ว แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้สะสมแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบตลอดเวลา แต่ว่าเอ่อพอมาได้เห็นก็น่ารักมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้ดูเล่น
อืมจริงๆเราเป็นคนอินกับอย่างอย่างนี้แค่ไหน
อินแค่ไหนล่ะครับ อินกับ art toy คือผมส่วนตัวไม่ได้สะสมแบบสะสมต้องมีทุกชิ้นน่ะ แต่รู้สึกว่าแค่มองว่าตัวไหนรู้สึกว่าเหมือนเรา หรือว่าแบบรู้สึกว่าเอ่อเราเข้าใจเขา ผมจะชอบสิ่งนั้นมากกว่า
ยังไงเราสัมผัสได้ยังไงมันใช้มันใช้อะไรสัมผัส
เออผมว่า art toy มันมีมันมีเขาเรียกว่าอย่างแบบเรื่องสีเรื่องดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีด้านของเอ่อเขาเรียกว่า emotional เอ่อ
อ่าอ่า
connection บางอย่างที่เหมือนรูปภาพอะครับผมเป็นคนชอบแบบวาดภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นแบบ figure หรือว่าพอได้เห็นเอ่อ น้องตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าเราเข้าใจแบบเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอ่าชอบเก็บเอาไว้
จริงๆเราชอบ art toy ที่มันเป็น figure ที่เป็นตุ๊กตาหรือเป็นชอบที่มีขนขนหรือว่ายังไง
จริงๆชอบแบบมีขนขน แต่จริงๆชอบแบบห้อยได้ครับผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นมันเป็น
พกพา
เป็น prop อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งสำหรับตัวผมเหมือนกัน
เออนี่ไงวันนี้มาเปิดที่เมืองไทยแล้ว
ครับ
ดีใจไหมว่าแบบต้องบินไปแล้ว
โอ้ ดีใจมากเพราะก่อนหน้านี้แบบพอได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเข้าช็อปเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเมืองไทยมีก็น่าจะอ่าน่าจะน่าตื่นเต้นครับแล้วก็น่าจะหลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าผมว่ามีหลายคอลเลกชันเลยที่ในเมืองไทยไม่มี แล้วพออ่าต้องบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะเข้าถึงยากนิดนึงครับแต่พอมาถึงไทยเลยก็อ่าตื่นเต้นเพราะผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบเยอะครับ
อืมอ่ะให้ฝาก pop-up store วันนี้ถึงวันที่เก้าตุลา
อ่า ได้ครับก็อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เฮวันเฮแลนด์เพลย์เดย์นะครับผม ก็อ่าอยู่อยู่ถึง เก้า ตุลาชั้น G ไอคอนสยามอ่า ริเวอร์พาร์คครับผมก็มาแวะกันมาดูกันได้เยอะๆนะครับ
อัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างนะวันนี้
ยืนได้แล้ว
ที่เห็นอยู่
นี่ยืนได้แล้ว
ก่อนหน้านี้มันยืนไม่ได้มันมันยังไง ก่อน เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
หดหู่มากเอ้ยก่อน เอ็ม อาร์ ไอ จริงๆผมนึกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะ ผมยังแบบเดินเล่นอยู่เลยผมเดินเข้าไปหาหมอไปโรงพยาบาลผมเดินเข้าไปหาหมอเลย
นึกว่าแค่แกะข้อยอกธรรมดาเหรอ
อ๋อธรรมดาเลย ผมแบบสู้มาก แต่พอแบบเห็นผล เอ็ม อาร์ ไอ อะไรก็ ไม่เดินดีกว่า
วันนั้นที่ต้องเดินเข้าไปหาหมอทำไมถึงตัดสินใจไปพบแพทย์
เพราะว่ากลัวว่ามันจะกระทบงานครับ เพราะว่าตอนนั้นจริงๆมันเริ่มเดินได้แล้ว แต่ว่ามันยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ก็เลยอยากจะให้มั่นใจมากกว่าว่าเราไม่ได้เป็นอะไรจริง ๆ
อืม
ก็คือมั่นใจเลยว่าเป็นอะไรจริง ๆ ตอนเนี้ย
อ่ะมันจี๊ดแค่ไหนตอนที่มันยังไม่ เอ็ม อาร์ ไอ มันตอนที่รู้สึกว่ามันจะมีผลต่องานอ่ะ
โห เพราะว่าตอนนี้จริงๆผมถ่ายซีรีส์ถ่ายละครซีรีส์ค้างไว้อยู่ด้วยจริงๆก็เอ่อรู้สึกเกรงใจกอง <laughs> แล้วก็เอ่อเกรงใจงานต่างๆที่ดีลไว้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าอย่างก็มีแฟนมีตไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามทำในด้านของเราให้ดีที่สุดแหละอย่างเอ่อหลังผ่าสี่วันก็มีบินไปแฟนมีตต่างประเทศที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็พักฟื้นสี่วันแล้วก็แต่แต่ทางทีมงานก็ช่วยอำนวยความสะดวกครับผม ว่าให้มีรถเข็นให้นั่งตลอดหรือว่าแบบเอ่อมีไอซ์แพ็คเอามาให้ประคบไปตลอดครับประคบเย็นให้เอามาให้ตลอด
ที่ถามที่ผล เอ็ม อาร์ ไอ มันบอกบ่งบอกถึงอะไรบ้าง
บอกว่า <laughs> เอ็นขาดครับ <laughs> เอ็นไขว้หน้าขาดแล้วก็หมอนรองมันฉีกแล้วมันฉีกเยอะครับ
แล้วเรารู้สึกว่ามันตอนก่อนที่ไป เอ็ม อาร์ ไอ รู้สึกว่ามันเป็นขนาดนั้นป่ะ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกตอนแรกผมนึกว่าผมเอ่อฝืนๆมันไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวมันก็หาย
อ่า
ใช่ตอนแรกนึกว่าแบบเหมือนแบบเอ่อข้อเท้าซ้นข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเอ่อเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กก็จะเป็นบ่อยครับก็ไม่นึกว่าจะหนักขนาดนี้
เท้าพลิก อ่าพอผล เอ็ม อาร์ ไอ ออกมาแล้วกระบวนการการผ่าตัดเขาต้องอะไรยังไงบ้าง
โอ้คือจริงๆสำหรับผมแล้วอะ แค่เข้าไปในห้องผ่าตัดผมก็หลับแล้วอะ
อืมหมด
<laughs> หลับเลย
คือเราเรารู้สึกตัวไม่ได้เรารู้สึกตัวไม่ได้
ใช่เราเข้าไปแล้ว
อ่า
แล้วก็หลับไปเลย
แล้วหมออธิบายไหมว่ามันจะต้องผ่าตัดอะไรยังไงต้อง
เอ่อก็มีครับแบบเอ่อมีเอาเอ็นบางส่วนมาเชื่อมต่อเอ็นเอ็นเดิมแล้วก็แบบต้องเข้าไปเย็บให้เยอะครับเพราะว่าก็มีบอกหมอว่าพอดีต้องรีบใช้งาน รีบใช้งานเข่า
มันมันสา มันสามารถมันสามารถซ่อมปุ๊บแล้วมันสามารถไปได้เลยเหรอหรือว่าไง
ก็ก็พยายาม request ครับว่าแต่คุณหมอเขาก็มี concern ของเขามีแบบเอ่อบอกให้ระวังบอกให้แบบอย่าเพิ่งเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เวลามางานก็เลยต้องใช้รถวีลแชร์ไปก่อน
อ่า แล้วพอพอผ่าตัดแล้วกระบวนการมันเป็นไงบ้างเอ็นมันจะมาประสานเองหรือว่ามันจะยังไง
ก็เอ่อเอาเอ็นเอ่อขาหน้าขามาครับเรียกหน้าขาเอาเอ็นหน้าขาเนี่ยมาบางส่วนมาเชื่อมต่อเอ็นเดิมแล้วก็พอเย็บให้ติดกันก็ใช้เวลาใช้เวลาข้างในแต่ตอนนี้ตัดไหมไปแล้ว
อ่า
ก็คิดว่าภายในหวังว่าแล้วกันไม่คิดว่าหวังว่าภายในเดือนเดือนนี้จะสามารถเดินได้โดยที่ไม่มีไม้ครับ
เออ พอปอนออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วต้องไปห้องพักฟื้นรู้สึกยังไงบ้างอยู่ดีก็ต้องมาเป็นคนป่วยนอนแบบขยับตัวไม่ได้
ผมอึดอัดมากเลยอะผมแบบหดหู่มากรู้สึกหดหู่มากไม่เคยรู้สึกแบบ หดหู่ขนาดนี้มาก่อนอะพอมันต้องอยู่ในห้องโรงพยาบาลแล้วผมขยับไปไหนไม่ได้เลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
คือเข้าห้องน้ำผมยังไปไม่ได้อะ
อ่า
แล้วแบบ ก็อึดอัดเลยครับ
อ่า
ผมว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าพอมันเกิดที่ขาปุ๊บก็กังวลว่าจะเดินได้เหมือนเดิมไหมหรือจะใช้
อ๋อแค่ใช้เวลาครับใช้เวลามากกว่าแล้วก็อยู่ที่การกายภาพพักฟื้นของตัวผมเองด้วย ก็อย่าซ่าให้มากตอนนี้
อ่า
ทำตัวดีๆตอนนี้แหละครับ
ใช้ ใช้ชีวิตยังไงบ้างตอนเนี้ย
เอ่อเข้าถึงสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นนะครับผม
ยังไงยังไงมันสอนเรายังไงบ้าง
<laughs> ก็พอมันขยับไปไหนไม่ได้เนาะเราก็ต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะหน่อยเราก็อยู่ห้องหาอะไรทำ
นิ่งเหรอ มันทำได้เหรอ
นั่งอ่านหนังสือ
หรือว่ามันต้องบังคับให้ทำได้
มันบังมันโดนบังคับมันเป็นไฟบังคับครับผม
อืม
ก็ถ้าขยับเยอะมันก็หายช้าเนาะ คือเราไม่ได้กลัวเจ็บแต่ว่ากลัวไม่หายมากกว่า
อ่า
เออเราก็เลยแบบรู้สึกว่าช่วงนี้ก็รู้สึกได้อยู่กับตัวเองได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น
แล้วมันเวลาไปแฟนมีต่างประเทศมันยากลำบากกับการเคลื่อนย้ายมูฟของเราไหมอะ
ผมว่าผมเกรงใจ ทีมงานและแฟนคลับที่มามากกว่าเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยมัน ในการถ่ายรูปในการแบบ
ไฮทัชอ่า
เออทำอะไรอย่างเงี้ย high touch คือผม คือเราก็อยากเต็มที่กับมันเนาะแต่บางทีแบบขาเราก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ทำได้ไม่สุดหรือว่าแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอึดอัดแล้วกันอึดอัดตัวเอง
เพราะปกติเราเป็นคนดุกดิกไงคนอยู่ไม่สุขนะวันนี้มันต้องอยู่นิ่งๆห้ามขยับเพื่อมีผลต่อแผล
เป็นความอึดอัดตัวเองมากกว่า ใช่ ครับ
เออ
ก็นั่นแหละฝึกสมาธิ
ได้ไหมมันได้ไหม
ได้ได้สิ
มันต้องได้เพราะมันทำอะไรไม่ได้
มันต้องได้ ใช่ครับช่วงนี้มีสมาธิมากขึ้นนะ
เออ
เออมัน
ล่าสุดไป check up เป็นไงบ้าง
เออล่าสุดตอนนี้เริ่มเหมือนเป็นเด็กประมาณสามขวบครับผม
ฝึกเดิน
ฝึกเดิน เริ่มอยากปล่อยไม้
เออ
เริ่มลุกขึ้นได้
เออนี่ก็ยืนได้นานนะ
อยู่ได้นานอยู่
เออ
อยู่ได้นานอยู่ครับแต่ก็เอ่อแบ่งแหละครับแบ่งแบ่งแบ่งช่วงเวลาอย่างถ้าตอนนี้ยืนเยอะก็เดี๋ยวกลับไปนั่งแล้วครับ
อืมที่บ้านว่ายังไงบ้างพี่สาวกับพ่อพ่อแม่เรา
พี่สาวเหรอครับโอ้
คุณหมออ่ะ
หมอฟรังฟรังนี่ ตอนบอกฟรังว่าเอ่อเอ็นไขว้หน้าขาต้องเข้าผ่าตัดตอนแรกผมก็นึกว่ามันยิ่งใหญ่มากฟรังบอกเออจิ๊บจ้อย เอาเลย
คุณหมอให้กำลังใจงี้เหรอ
อืมคุณหมอบอกว่า
อันนี้หมอพูดพูดในฐานะหมอหรือพูดในฐานะพี่สาว
พี่สาวด้วยสองอย่างเลยครับผมว่า
อ๋อเออ
เขาบอกว่ามันไกลหัวใจครับ
โอ้หมอไม่ตายง่ายๆเหรอ
ไม่ตายง่ายๆหรอกไปเหอะ
สบายใจขึ้นเนอะ
หมอเก่งอยู่แล้วใช่แต่แต่กับฟรังก็มีแนะนำหมอมีแนะนำอะไรอย่างงี้ครับผม
เออ เออ
อืม
พยาบาลนะ ก็คือใช้ชีวิตอยู่โลกคนเดียวเลยนะ
ไม่
อ๋อเหรอ
อยู่คนเดียวครับผม
โอ้
ดีแล้วดีแล้วถ้ามาอาจจะเป็นภาระก็ได้ครับ
ทำไมอะ หมายถึงเขาแต่เขาเป็นหมอนะ
เขาครับผม หมายถึงเขาเป็นภาระผม
อ๋อ
แค่ดูแลตัวเองตอนนี้ก็หนักพอละ
อ่ะ อันนี้หมอบอกว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อประมาณปีหนึ่งครับ หลังจากผ่าครับก็ประมาณเขาดาวตอนนี้เหลือสิบเอ็ดเดือน
โหนับวันเลยเหรออันนี้กลับไปนอนตื่นก็จะเหลืออีกอ่ะ
<laughs> ใช่ครับผมจริงๆตอนนี้ผ่ามาเดือนหนึ่งกับอีกสามวันแล้วครับสี่วันสี่วัน
อ๋อก็มีจังหวะเดินมาเออที่จริงปอนหมอบอกไหมว่าพอเสร็จแล้วว่าห้ามถ้ามันหายก็เป็นปกติห้ามใช้กิจกรรมอะไรหรือห้ามเล่นอะไรแล้วหรือว่าต้องเพลาลง
ก็ค่อยๆเขาดาวไปครับ เอ่อเขาหมอบอกว่าก็ดี
อะอะไร
ถ้าเพาถ้าเพาลงได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้ากายภาพให้ดีหรือว่าเอ่อค่อยๆเอ่อ
อ๋อ
ค่อยๆเพิ่มระดับแล้วกันเพิ่มระดับการกิจกรรมของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มความหนักขึ้น
ใช่ครับก็อาจจะกลับมาเทียบเท่าเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ครับ
จริงๆในตัวเรามีขยะไหมว่ากลัวมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเพราะว่ามันสามารถจะยื่นได้อีก
โหจริงๆตอนแรกรู้สึกแบบเอ่อ รู้สึกเสียใจแล้วกันใช้คำว่าเสียใจเลยอะเพราะว่าจริงๆผมแบบ เป็นสิ่งนี้เพราะเล่นบาส
อ่า
และเราเล่นบาสมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันก็เลยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราขาดไม่ได้แล้วกันครับพอต้องพอเจอสิ่งนี้แล้วพอรู้ว่าเราอาจจะกลับไปเล่นบาสเหมือนเดิมไม่ได้ก็อาจจะแบบกลับไปวิ่งเหมือนเดิมแบบไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็หดหู่แหละครับเป็นความรู้สึกนั้นมากกว่า
อ่าอ่า อ่า
แต่ก็ทำใจครับเราทำตัวเองเนาะ
<laughs> ใน part ของงานมันต้องแบ่งสัดส่วนยังไงเพื่อให้รับกับสิ่งที่เราเป็นอยู่
เออเป็นการก็โคกับทางทีมงานแหละครับอย่างช่วงนี้มีถ่ายไปด้วย ก็ทางทีมกองทางกองแล้วกันก็จะช่วยเยอะมากแบบรับครึ่งตัวมี stand-in ช่วยตอนเดินออกอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งปกติมันไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหมถ้าต้อง
ก็จะ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าก็พี่ก็จะมีพี่ stand-in มาช่วยเดินให้มีช่วยแบบอะไรที่มันขยับเยอะๆต้องใช้ขาเยอะๆหรือว่าเห็นกว้างๆเห็นขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาช่วยครับ
งานที่รับไว้ไม่มีอันไหนแบบ cancel เลย ก็คือยังรอทำงานแบบปกติอยู่
ยังครับยังยังตอนนี้ก็ยังออกงานปกติครับผมเพราะผมไม่อยากอยู่บ้านผมอยู่บ้านไม่ได้
อ่า ซึ่งก็ยังรับงานได้ปกติ
พร้อมครับผม
ไม่มีข้อจำกัดใช่ไหม
ติดต่อมาอีกได้นะฮะ
อ่า
ขยันมากครับช่วงนี้
อ๋อเพราะว่าไปไหนมีรถส่วนตัว
ครับผม
เออ
ถอยคันใหม่มาด้วย
เอออาจจะไม่ป้ายแดงแต่ว่าแรงเท่ากัน
ออกจากโรงพยาบาลแบบถอยมาเลย
โอเค
มีหลายไม้แล้วครับตอนนี้
เออ
บนรถมีอยู่สี่ไม้
โอเคเรียบร้อยครับ